Lovely Scene Entertainment
สวัสดีค่ะ
ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับแหมวันนี้นะครับก็กำลังจะโอนเงินนะครับเข้าบริษัทนะครับเพื่อทำการเปิดออเดอร์เลยนะครับ ขออนุญาตนะครับเปิดออเดอร์กันนะครับง่ายๆนะกับธุรกิจมาเลยด้วยกันนะครับวันนี้เราสามารถนะครับสร้างรูปแบบการทำธุรกิจแบบออนไลน์นะครับ 100% และนะครับเราก็สามารถนะครับพาทีมงานทุกท่านเนี่ยสำเร็จไปพร้อมกันกับบริษัทมาเลยด้วยกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอต้อนรับนะคะ สู่สปีดเทรนสถานีแห่งความสำเร็จค่ะ
หลังจากที่คุณท่านเริ่มเรียนรอบสองเนี่ยนะครับสาเหตุนะครับเพราะอะไรทำไมถึงนะครับกลับมาเรียนรอบที่สองกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ
คือเราก็อยากมีความรู้เพิ่มขึ้นเนาะเราก็อยากพัฒนาตัวเองให้เราได้ มีความรู้เรื่องออนไลน์เนาะ ถ้าเราไม่เรียนรู้เราก็อยู่ที่เดิมอะค่ะย่ำอยู่ที่เดิม ก็เลยไกลแค่ไหนก็ต้องมานะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือนะครับ
สวัสดีครับครั้งที่สองเพราะว่าครั้งที่แล้วก็ยัง หลงหลงลืมลืม มาแล้วมันก็ทำให้เราได้เกิดประสบการณ์ได้ความรู้เพิ่มเติมรู้จักหลายๆอย่างขึ้น
ครับขอบคุณมากนะครับ วันนี้การทำออนไลน์ของเราส่งแล้วไม่ต้องส่งไปหาลูกค้านะโพสเรานี่แหละ โพสสร้างคอนเทนต์สร้างรูปสร้างนี่เดี๋ยววันนี้ได้มีเดี๋ยววันนี้ลงมือทำกันนะต้องไปหามุมถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีเทคนิคการสร้างคอนเทนต์ทุกคนเข้าที่ Facebook ส่วนตัวก่อนนะครับ เราก็จะโพสต์เช้าเย็นเพราะว่าการที่เราจะเป็นนักขายออนไลน์สิ่งสำคัญก็คือการ ทำงานอย่างต่อเนื่อง
ค่ะยินดีต้อนรับอีกครั้งนะคะสู่สปีดเทรนสถานีแห่งความสำเร็จพร้อมหรือยังนะคะมือถือแบตเต็ม ใช่ไหมคะตอนนี้ แบตเต็ม คนใช้แบตเต็ม ในมือถือของเรากดที่เป็นตัว F สีฟ้าๆกลมๆคุณกำลังคิดอะไรอยู่เจอไหมคะตอนนี้ กำลังเรียนออนไลน์ พิมพ์ได้หรือยัง ได้ค่ะ ได้ค่ะ อ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วเกี่ยวกับเรื่องการโพสต์นะคะ การโพสต์รูปภาพ การโพสต์สถานะตัวเองนะคะ แล้วก็การแก้ไขโพสต์แล้วก็บันทึกนะคะ บันทึกโพสต์เพื่อที่จะทำการตลาดนะคะ
โอเคฮะมาเข้าสู่กระบวนการนะครับในเรื่องของการสร้างคอนเทนต์และก็ภาพ มาดูก่อนนะครับอย่างนี้ ก็ได้นะเดี๋ยว นะครับดูนะ ดูภาพเดี๋ยวผมจะเดินเอาภาพไปให้ดู นะครับ
ให้กลับไปทบทวนนะคะ ตามที่คุณครูหนูได้ทำให้ตอนเช้าก๊อปปี้ของ เพจไหนคะ
บริษัท
เพจบริษัทมารวยด้วยกันนะคะ อันที่สองคือเพจกาแฟสมุนไพรนะคะ ไปคัดลอกความสำเร็จไปก๊อปปี้นั้น แล้วก็มาใส่ข้อมูลเบอร์โทรของตัวเองนะคะ เมื่อกดโพสต์แล้วนะคะ กดบันทึก ให้เรียบร้อยแล้วก็กดแชร์นะคะ
นะครับสิ่งที่น่าสนใจคือ Line OA ครับ นะครับเตรียมตัวรับความรู้เตรียมตัวรับ ความรวยเตรียมตัวเป็นนักธุรกิจออนไลน์แบบสมบูรณ์แบบนะครับกับสปีดเองนะสถานีความสำเร็จนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่นะครับเข้ามาฟังการสัมมนากันในวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับบริษัทมาด้วยกันนะครับ100พิชิตล้านนะครับกลับมารวยด้วยกันขอบคุณครับ
โลกจะยิ้มด้วยภีมคอฟฟี่ กาแฟดีมีคุณประโยชน์ ทั้ง 22 ทั้งหมดในหนึ่งเดียว จะบอกไม่เกี่ยวมันก็ไม่ได้มันโดนใจ